สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับ สามารถติดตามรับฟังกันได้ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และวิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็ Facebook Live วส เก้าสามสี่ อุทัยธานีนะครับจะพาท่านผู้ฟังไปติดตามภารกิจของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งกันนะครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดผู้แทนและกำลังพลของหน่วยพร้อมรถประปาสนามเข้าร่วมโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปล่อยขบวนยานพาหนะโดยเป็นการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่และเตรียมความพร้อมสำหรับการประสานความร่วมมือซึ่งกันและกันในการให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและธุรกันดารห้วงเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยมีพลตรีกรการนาเวศวณิชกุลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า เป็นประธานณลานพื้นแข็งหน้าอาคารพุทธศาสนสถานมณฑลทหารบกที่ สิบห้า ตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีไปต่อกันด้วยที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยและกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยร่วมพิธีเปิดโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบไปด้วยกำลังพลจำนวนห้านายรถยนต์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวนหนึ่งคันรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรจำนวนหนึ่งคันร่วมกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารม้าที่หนึ่งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการตรวจความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์พร้อมปล่อยขบวนรถยนต์บรรทุกน้ำออกแจกจ่ายน้ำในการอุปโภคบริโภคให้กับราษฎรที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์โดยมีพลตรีถาวิรัตน์อย่างน้อยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก เป็นประธานณสนามหน้าแหล่งสมาคมนายทหารค่ายพ่อขุนผาเมืองและตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์